สวัสดีค่ะคนสวยโอ้ยขอบคุณค่ะนั่งเลยจ้ะ
เลื่อนโทรศัพท์
โอเคขออนุญาตนั่งนั่งขัดสมาธิเลยแล้วกัน
ได้ไหมจ๊ะ เอาเลยค่ะนั่งท่าไหนก็ได้
โอ้ได้เลย
โทษทีค่ะ
ที่พี่ยุ้ยอยากนั่งเลยค่ะ
เอาสะดวกเลยจ้า
ปกติไลฟ์ที่บ้านพี่ไม่ได้นั่งแบบนี้เนาะ
โอ้โห ก็มีบ้างค่ะค่ะขอใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะคะ
กดหัวใจให้พี่ยุ้ยหน่อยโอ้ยหนูแบบอย่างนี้ละค่ะโซโล่
หนูถนัดไหมหนูถนัดไหม โอเค
โอเคค่ะ
สวัสดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากเคาะหัวใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยุ้ยด้วยนะคะ
เอ
เคยไม่สวยสักวันไหมคะ
โอ้โห
เคยไหมไม่น่านะ
ขอบคุณค่ะ
ยุ้ยสวยหวานมาก
วันนี้ออกมานอกช่องต้องสวยหน่อย
วันนี้ขอเจ็ดสิบล้านใจให้พี่ยุ้ยหน่อยเดียว
โอ้ยฝากเคาะหัวใจเป็นกำลังใจให้ยุ้ยด้วยนะคะขออนุญาตนั่งขัดสมาธิแล้วใส่ชุดขาวมานั่งสมาธิแป๊บเหมือนเลยนะเนี่ย
เออ เรื่องที่พี่ยุ้ยเล่นกับพี่อ้ำคือพระจันทร์ลายพยัคฆ์ใช่ไหม
พระเจ้าลายักษ์คมพยาบาทก่อนเรื่องแรก
โรงพยาบาล
หนูได้ดูไหม
ได้ดูทุกเรื่อง
จริงเหรอ
ดูทุกเรื่อง
ป่านางเสือ
ป่านางเสือนี่ number one ป่านางเสือ
นี่ อ่านี่ถ้าไม่ติดว่าใส่กระโปรงมาจะตีลังกาเข้ามานะเนี่ย
เอ้ ยเพลิงพระนางล่ะ
เพลิงพระนางเล่นกับพี่อ้ำ
หลายเรื่องเลยเหรอคะ
หลายเรื่องเล่นกับพี่อ้ำหลายเรื่องมากจิตสังหาร
สิบกว่า สิบกว่าเรื่อง
โอ้ยไม่ถึงค่ะประมาณสี่ห้าเรื่องใช่
ไปสี่ห้าเรื่อง
โอ้ย
ใครได้ดูบ้างคะใครเป็นแฟนละครอยู่บ้าง
หนูเลยช่องเจ็ด
เอา
<laughs> ตั้งแต่เด็กจนโต
ไม่ได้พาน้องพาวตะวันเข้ามาหาพี่ยูจีเลย
เฮ้ยน้องเปาน่ารักมาก
วันนี้ไม่สบาย
โอ้โห
วันนี้จิตใจห่อเหี่ยวนิดนึงนะคะลูกป่วยเพราะฉะนั้นฝากกำลังใจเยอะๆเลยนะคะไม่สบายเป็นไข้ใช่
ลูกป่วย ไม่เป็นไรค่ะเป็นกำลังใจนะ
ขอโทษด้วยเพราะว่าตอนแรกมีคิวตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วนะคะก็เลยได้มาเลทหน่อย
อืมป้ายุ้ยสวยไหมคะลูก
ชอบสุสานคนเป็นเหรอคะขอบคุณมากๆค่ะเห็นบอกวันนี้จะมีพี่เจมส์ด้วยนี่
โอ้สุสานคนเป็น ใช่
ใช่ไหม
เออคุณชีพ
อ่าชีพชีพยังไม่มา
มาเจอกันลั่นทมลั่นทม
ไหนลองลองเรียกลองเรียกชีพสิคะ
รู้ ชีพทมอึดอัดโอ้ยนู้วันนี้ด้วยว่าจะได้เจอชีพ
ขนลุกประโยคเดียวแต่ขนลุกไม่เสียงดังค่ะลูกนะคะป้ายุ้ยขายของ
นี่ไปหาน้องพาตะวันไหม
ผักบุ้งกับกุ้งนางไง
ผักบุ้งกุ้งนางอะไรพี่เล่นเป็นแฝด
ใช่เล่นเองคนเดียวแต่แยก character เลิศมาก
ใช่เล่นเองคนเดียวเหนื่อยมาก ใช่ได้ดูไหมคะ
ได้ดูทุกเรื่องค่ะทุกเรื่อง
นี่แฟนละครตัวยงเลยนะขอบคุณค่ะ
ที่สุด คือเมื่อก่อนมันแบบไม่มีโซเชียลไม่มีเรื่องเรื่องชาวบ้านที่เมามอยนะ
อืมเมื่อ
ก็เลยดูทีวี
เมื่อก่อนต้องละครเนาะ
นะพี่ขายอะไรคะวันนี้
วันนี้ใครเห็นหน้ายุ้ยก็ต้องไม่พลาดเลยนะคะ Yes Care ค่ะอาหารเสริมที่ใช้บำรุงและดูแลดวงตาค่ะ
เอา
ว้าว
ก็เอามาโชว์เลยแล้วกันนะคะ
ว้าว
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะฝากเคาะหัวใจด้วยนะคะ
จะเจ็ดสิบล้านหัวใจแล้วพี่ยุ้ย
เย
เย้น่ารักที่สุดเลยเพราะฉะนั้น
้
เออ
นะคะใครที่ต้องบอกว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาเนาะคนเห็นยุ้ยก็จะเข้ามาแบบเข้ามาสอบถามเรื่องนี้กันเยอะมากๆเลยก่อนอื่นยุ้ยกราบขอบพระคุณนะคะทุกคนที่เขาเรียกว่าเปิดใจอันดับแรกเลยเปิดใจเพราะยุ้ยแต่สุดท้ายแล้วพอได้ทาน
อืม
Yes Care ทุกคนติดใจด้วยความที่ Yes Care เนี่ยทานแล้วเห็นผลจริงมีประโยชน์ต่อดวงตาจริงๆต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตอนนี้การันตีด้วยยอดขายกว่าหลายร้อยล้านเม็ดไปแล้วค่ะซึ่ง
อืม โอ้โห
เยอะมากจริงๆเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เป็นลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำหนูจะมัมมัมล่ะคะ ต้องยังหม่ำๆไม่ได้นะลูกนะ
หนูอยากจะเต้นอ่ะ
แกะแกะให้ยูจินแกะโชว์นะใช่เลยแกะโชว์เลยลูกเพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้เป็น
อ๋อ
Yes Care ค่ะ วิตามินที่ช่วยบำรุงดวงตานะคะ เป็นอาหารเสริม
หนูแกะเองหนูแกะได้
ตัวนี้สารสกัดปลอดภัยนะคะ แต่ว่าเริ่มทานได้ตั้งแต่เด็กอายุสิบสอง
มาช่วยที่ไหนแล้วก็หนู
ขวบขึ้นไป
ค่ะ
แกะ
คนท้องห้ามทานนะคะ คนให้นมลูกก็ขอ หก เดือนขึ้นไปค่อยทานค่ะ
อ่า
แต่ว่าถ้าใครที่มีโรคประจำตัวถ้าไม่ได้ร้ายแรงอะไรสามารถทานได้เลยนะคะ
มามา
อ่ะ
ใครที่มีโรคที่ค่อนข้างเซนซิทีฟต่ออาหารเสริมแนะนำว่าควรจะปรึกษาคุณหมอก่อน
อ่ะ มามีอาแกะให้
ค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าโปรที่ยุ้ยมีมาให้ในช่องน้องเจนนี่เนี่ยไม่เคยทำมาก่อนช่องยุ้ยก็ไม่มีนะคะ
นิดนึงแล้วก็หนูแกะนะ
เพราะฉะนั้น
โอ้ย
ต้องบอกว่าตั้งใจมาที่นี่วันนี้โดยเฉพาะเลยปกติเนี่ยวันนี้เรามีโปรสองกระปุกเลย
ปกติเท่าไหร่คะพี่ยุ้ย
เพราะเป็นโปรที่ทานปุ๊บจะได้แบบเห็นผลชัดเจน
อืม ค่ะ
สองกระปุกปกติเนี่ย สามพันสองร้อย บาทและช่องพี่ยุ้ยเนี่ย
จ้ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่วันนี้พิเศษเลย
จ้ะ
หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
ว้า
ต้องบอกว่าขอบคุณทาง
ว
Yes Care ด้วยนะคะ ที่ทำโปรดีมาให้กับทุกๆคน แฟนๆของน้องเจนนี่ในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้น
กี่เม็ดคะพี่ยุ้ย
หนึ่งกระปุกมี สามสิบ เม็ดขออนุญาตเปิดกระปุกโชว์ให้ดูเลยนะคะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
แล้วก็จะแนะนำในเรื่องของสารสกัดนี้นี้ด้วย กระปุกของเราทำมาแบบล็อกพิเศษนะคะ เพื่อไม่ให้เด็กๆเนี่ยเด็กๆเปิดขึ้นมาปุ๊บกลิ่นหอมหยิบขึ้นไปทานแล้วเดี๋ยวจะติดคอกันนะคะ เพราะฉะนั้นกดแล้วก็หมุนไปพร้อมๆกันนะคะ จะเปิดง่ายมากๆ
อืม
อ่ามาดมกันกลิ่นหอมค่ะ
พี่ยุ้ยค่ะกดได้แค่สี่ร้อยยี่สิบสี่บาทเองค่ะ
เอ๊ะมีหนึ่งกระปุกด้วยเหรอ
ใช
เดี๋ยวนะครับ
่
โอ
ตรวจตะก้ร้ากำลังอัปเดต
ถ้าหนึ่งกระปุกสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท
ตะกร้ากำลังอัปเดตอยู่แป๊บนึงนะ
อ๋อตะกร้ากำลังอัปเดต
แต่สองกระปุกคุ้มสุดครับวันนี้
อ๋อสองกระปุกคุ้มสุด
สองกระปุกวันนี้เป็นโปรพิเศษ ต้องบอกว่าสองกระปุกเป็นโปรพิเศษนะคะปกติเนี่ย
อ๋อ
มาหมุนไม่ได้อ่ะ
เจ็ดเก้าเก้า แต่วันนี้เนี่ยหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นโปรพิเศษเดี๋ยวกดในตะกร้าได้เลยนะแต่กำลังอัปเดตตะกร้าอยู่นะคะ ยุ้ยขออนุญาตแนะนำนิดนึงตอนนี้มีของลอกเลียนแบบค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าของแท้ดูง่ายๆนะคะ
อันหนูเอาเลย
เปิดกระปุกขึ้นมา
อืม
ดมกลิ่นก่อนเลย เพราะว่ากลิ่นจะหอมมาก เป็นกลิ่นหอมของบิวเบอรี่นะคะ
ค่ะ
และของแท้เม็ดจะเป็นเม็ดเล็กๆแบบนี้หอมมากค่ะ
อุ้ยทำไมหอมอ่ะ
เป็นกลิ่นหอมของบิวเบอรี่
หอมแบบเหมือนเยลลี่เลยอ่ะ
ใช
ไม่อะไรไม่นะ
่ ทานง่ายเป็นเม็ดตอกนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีเจลาตินไม่มีไขมันสัตว์ค่ะ
ห้ามกินนะลูก ของผู้ใหญ่นะ
ทานเจทานมังสวิรัติพี่น้องชาวมุสลิมทานได้นะคะ จะเป็นเม็ดตอกแบบนี้เป็นเม็ดสีม่วงๆทานง่ายมากๆโอ้ยขอบคุณมากๆค่ะ
อุ้ยคนดูแสนสองเลย
ขอบคุณนะคะ สารสกัดหลักๆในนี้นะคะ มีบิวเบอรี่ค่ะ มีดอกดาวเรือง และในดอกดาวเรืองจะมีสารสกัดที่เรียกว่าลูทีนซีแซนทีนและใน
อืม
Yes Care เนี่ยเข้มข้นถึง สามร้อยเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ซึ่งเยอะมากนะคะ มีวิตามิน A วิตามิน E ค่ะ มีวิตามิน B รวม B รวม มี บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง มีซิงค์เบต้าแคโรทีน ซึ่งสารสกัดที่พูดทั้งหมดเนี่ย เราบำรุงและดูแลดวงตาโดยเฉพาะ
ค่ะ
ถ้าถามว่ายุ้ยอาจจะไม่รู้อาการของหลายๆท่าน แต่ตัวยุ้ยเองเจนนี่รู้ไหมว่าพี่เนี่ยผ่านการยิงเลสิกมาแล้วถึงสองรอบ
อุ้ย
คุณหมอพูดเลยนะคะว่าคนที่ยิงเลสิกเนี่ยตาจะแห้งมากกว่าคนอื่นหลายเท่า
โอ้โห
แล้วยุ้ยยิงมาแล้วสองรอบอะตอนนี้เป็นต้อลมอักเสบเรื้อรังค่ะเป็นมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ไม่เทให้หนูเลย
ค่ะ
อาการของยุ้ยก็คือตายุ้ยจะแห้งหนักมากแล้วก็ตาจะแดง
อืม
เส้นเลือดฝอยต่างๆที่อยู่รอบดวงตาขาวจะแดงจะดูแล้วไม่สดใส
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากการที่ยุ้ยทาน Yes Care เนี่ย เส้นเลือดฝอยต่างๆของยุ้ยแข็งแรงขึ้น ตาใสขึ้น ตาชุ่มชื่นมากขึ้น จากที่เคยต้องหยอดน้ำตาเทียมทุก สองสาม ชั่วโมงเพราะตายุ้ยแห้งหนักมาก
ค่ะ
ทุกวันนี้เอาจริงหยอดก็คือตอนตื่นนอน แล้ววันทั้งวันนี้แทบไม่ได้หยอดอีกเลย
อืม
ตาของเราชุ่มชื่นขึ้น อยากให้ทุกคนลองสังเกตอาการตัวเองดูนะคะ ว่าเรามีอาการอะไรอยู่ แล้วก็ทาน Yes Care ไปแล้วเนี่ยสักสองกระปุกโปรวันนี้ค่ะ สองกระปุกปุ๊บ ดีขึ้นหรือเปล่า
เรากำอาการของเราตอนนี้คืออึ้งในความสวยค่ะ
อาการที่เราเป็นอยู่ โอ้โห ขอบคุณมากๆค่ะ หลายๆคนจะบอกว่าพี่ยุ้ยตาสวยมาก
ใช
ยุ้ยเป็นนางเอกที่อาจจะดูแล้วตาดุ
่
ตาหวาน ตาเศร้า
ตาคม
เป็นได้หมด ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ
เนี่ยดูสิ
จริงเหรอ
เห็นแล้วมีเสน่ห์มาก
รู้ไหมว่าตาเคยเกือบจะบอดมาแล้วด้วยนะ
เอ้า
เคยกระจกตาทะลุแต่ไม่ได้บอกว่าหายเพราะ Yes Care นะคะ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาสิ่งที่ดีที่สุดคือรักษากับจักษุแพทย์นะคะ ยุ้ยรักษาจนหายค่ะ หายปุ๊บ Yes Care เลยเป็นอาหารเสริมที่ต้องทานตลอด แล้วก็เป็นตัวเลือกที่ยุ้ยใช้ในการบำรุงและดูแลดวงตาตัวเอง หลายคนไม่ต้องบอกว่ารอให้ดวงตามีปัญหาแล้วค่อยรักษา
เนี่ยว่าหนูอยาก
อยากให้บำรุงดูแลและปกป้องเขาก่อน
อยากไปฉี่ อ่ะ
ก่อนที่จะต้องรักษาแบบยุ้ย ต้องบอกเลยนะคะว่ารักษาเนี่ยไม่ได้หมดเงินแค่หลักหมื่นหรือหลักแสนนะคะหลักหลายแสน
ค่ะ
เอาแค่ยิงเลสิกมาแล้วสองรอบเนี่ย สามแสนกว่าบาทแล้ว แล้วยิ่งต้องแบบเนี่ยรักษากระจกตาทะลุ รักษาอาการตาแห้งอะไรต่างๆ ซึ่งยุ้ยรักษามาเยอะมาก Yes Care เป็นตัวช่วยเลยที่ยุ้ยต้องใช้บำรุงและดูแลดวงตาตอนนี้ เพราะยุ้ยก็จะพูดอยู่เสมอว่าบางทีแบบอาหารที่เราทานในแต่ละมื้ออะมันอาจจะไม่ได้มีอะอย่างดอกดาวเรืองเราก็ทานไม่ได้
ค่ะ
แต่ในนี้มีลูทีนซีแซนทีนซึ่งเข้มข้นมากๆ
อืม
จริงๆไม่อยากให้ทุกคนเชื่อยุ้ยนะคะ อยากให้ไปดูรีวิวก็ได้ คือนั่นคือผู้ที่ทานจริงๆแล้วเห็นผล
ค่ะ
เห็นผลจากอาการต่างๆที่ทุกคนดีขึ้น ยุ้ยถึงได้พูดว่า
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเป็น เป็นลูกค้าที่ทานแล้วดีจริงแล้วกลับมาซื้อซ้ำ
แต่มันเป็นอาหารเสริมที่เปิดออกมาแล้วกลิ่นคือหอมยั่วเนาะ
กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากทานง่ายค่ะ
ยั่วมาก วันละกี่เม็ดนะคะ
กลิ่นหอมทานง่ายวันละหนึ่งเม็ดค่ะ วันละหนึ่งเม็ดหลังมื้ออาหารนะคะ หลังมื้ออาหารจะเช้ากลางวันเย็นหรือจะก่อนนอนแบบยุ้ยก็ได้เพราะบางทีกลางวันอ่ะ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวหนูกินหนึ่งเม็ด เพราะว่าหนูจ้องแต่คอมเมนต์ทั้งวัน
ได้ แล้วหนูใส่คอนแทคเลนส์ด้วย
ค่ะ
รู้พี่ยุ้ยใส่คอนแทคเลนส์แต่เจนนี่ก็ต้องถอดล้างถอดแช่
คือถ้าพูดภาษาบ้านๆเลยข้อที่หนึ่งคือช่วยเรื่องของ
ตาแห้ง
ตาแห้งสอง
ตาแดงตาล้า
ตาแดงตาล้าตาเหนื่อย
สู้แดดสู้ลมสู้แสงไม่ได้
โอ้โห
แล้วคนที่มีปัญหาต่างๆ จริงๆ หลายๆคนบอกว่าเรายังไม่แก่เราตาไม่มีปัญหาหรอกไม่จริงค่ะ
อืม
ตอนนี้พฤติกรรมของเราเปลี่ยนเห็นไหมเจนนี่เนี่ยนั่งทำงานอยู่จ้องอยู่หน้าจอทั้งวัน
ค่ะ
แล้วในนี้มีไฟด้วย
อืม
แล้วแสงแดดที่เราก็ต้องเจอทุกวันเราเลี่ยงไม่ได้ เป็นแสงที่ดวงตากลัวมากที่สุด เพราะมีแสง ยู วี ที่ทำลายอนุมูลอิสระในดวงตาของเราโดยตรง
โอ้โห
เพราะว่าตาเหลืองเนี่ยตาแห้งเนี่ยตาล้าอะไรต่างๆ มาจากการถูกทำลายอนุมูลอิสระโดยตรง เพราะฉะนั้นนะคะถ้า Yes Care เนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างเยอะ เขาจะช่วยดูแลปกป้องแล้วก็บำรุง
อื มอ่ะพี่ยุ้ยหนูขออีกสามร้อยกระปุก
สามร้อย กระปุก
นะ
ฝากด้วยนะคะของ
ชอบพี่ยุ้ยพูดเพลินเลยชอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ อยากให้ทุกคนได้ทาน อย่างที่ยุ้ยจะพูดอยู่เสมอว่าไม่ต้องรอให้มีปัญหาก่อน เราค่อยทานบำรุงดูแลแล้วก็ปกป้องเขานะคะ ลูกค้าบอกได้เจ็ดเก้าเก้าเหรอจริงๆต้องได้หกเก้าเก้านะคะ
หมายถึงว่า
ลูกค้าต้องเลือกที่เป็นตะกร้าเอ้ยเอ่อคำเอ่อของคุณเจนนี่
อ่าต้องเลือกโปรของคุณเจนนี่ของน้องเจนนี่วันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าสองกระปุกหกสิบเม็ดทานไปได้สองเดือนเต็ม
อื
สองเดือนเต็มเนี่ยจากราคาอยู่ที่
ม
สามพันสองร้อย บาท
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวที่ลดแล้วคือเจ็ดเก้าเก้าถูกไหมคะแต่วันนี้โปรพิเศษเฉพาะไลฟ์ของน้องเลยหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ คอมเมนต์บอกว่าทำไมกูแก่แซงพี่ยุ้ยแล้ว
โอ้โหขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็อยากฝากทุกคนในเรื่องของดวงตานะยุ้ยอะอยู่ในขั้นตอนของการรักษาแล้วก็ดูแลเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนต้องแบบต้องไปรักษาดวงตายุ้ยบอกได้เลยว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดแล้วอะเขาไม่มีอะไรมาทดแทน
ค่ะ
อันนี้มีเสียงด้วยแม่
ให้เราได้ จ้าตุ๊กตามีเสียงเหรอลูก
พี่ยุ้ยคะสมมติว่าคนดูเป็นเป็นพี่ชีพพี่ยุ้ยลองลองขายพี่ชีพหน่อยสิคะ
อืม ชีพอุดหนุนทมหน่อยนะถ้าชีพไม่อุดหนุนทมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเรามีลูกนะชีพน้องพราวตะวันต้องกินนมนะชีพนะ
เดี๋ยวนะในเรื่องมีน้องพรตะวันด้วยนะอันนี้ลูกของเราจริงๆ
อ๋อไม่มียังไม่มียังไม่มีลูกอ๋อ ฝากด้วยนะคะ
เฮ้ยพี่ยุ้ยเป็นอีเย็นด้วย
หรือจะเป็นอีสาลี่ดีล่ะ
อืม
จะซื้อไหมจะซื้อก็ซื้อ
เดี๋ยวหนูซื้อเลย
ถ้าไม่ซื้อเย็นโดนแน่
หนูซื้อเลยค่ะ
ซื้อเลยนะ
คุณสาลี่ไง
อุ้ยอุ้ยมูจินกลัวพี่อะ
<laughs> ทำไมเปลี่ยนโหมดเลยอ่ะพี่ยุ้ยสวิตช์อย่างนี้เลยเหรอคะ
อ๋อ Happy birthday อันนี้คือการแสดงนะคะ
เขาบอกว่ากดสามกระปุกเลยค่ะโดนด่าทีเดียว
ลูกค้า โอ้ยขอบคุณมากๆค่ะใครซื้อขอให้สวยขอให้รวยขอให้ปังนะคะตอนนี้ Happy Birthday แล้วค่ะ
เอออ่ะอีกตัวหนึ่งเป็นตัวไหนคะพี่ยุ้ยค่ะ
อ่าอีกตัวหนึ่งนะคะฝากไว้ด้วย
อันนี้วางไว้หนูยังไม่เอาตะกร้าลง
ได้เลยขอบคุณมากๆค่ะใครที่
ค่ะ
Yes Care นะคะโปรพิเศษวันนี้ยูบอกได้เลยว่าคุ้มที่สุดแล้วฝากเอาไว้ด้วยนะคะส่วนอีกต่อไปตัวนี้จะเป็นสกินแคร์และที่ใครๆหลายๆคนมาถามถึงเคล็ดลับความสวย
นี่แหละที่อยากรู้เพราะว่าพี่ยุ้ยคือสวยเกินหน้าเกินตาเวอร์
อ่าหลายๆคนที่มาถามถึงเคล็ดลับความสวยนะคะต้องบอกว่าปีนี้สี่สี่แล้วสี่สี่ที่วัยกลางคนไหมเนาะ
กลางวันค่ะวัยกลางวัน
อ่ะ วัยกลางวันแล้วก็เลยไปไม่ต้องพูดถึงนะคะตัวนี้เป็นสกินแคร์ของยุ้ยเองค่ะต้องพูดเลยนะคะว่ายุ้ยทำมาเพื่อของยุ้ยเองเลยทำมาเพื่อแก้ปัญหาของตัวเองเพราะตัวเองมีปัญหาค่อนข้างเยอะค่ะคนเนี้ย
อืม แกะหน่อย ของพี่เอง ขอโทษค่ะนี่ลูกเหมือนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังไม่จับเวลานะเพราะว่าลูกยังเผลอ
ไม่เป็นไรค่ะสนุกสนานอ่ะเป็นเป็นจังหวะเข้าจังหวะให้ป้ายุ้ยนะคะต้องบอกว่าตัวนี้เป็นสกินแคร์ของยุ้ยเองนะคะแล้วก็มั่นใจได้เลยพอตัวนี้ทำมาเพื่อใช้เองทำมาเพื่อแก้ปัญหาของตัวเองหลายๆคนมักจะมาถามว่าให้พี่ยุ้ยมาแนะนำถึงเคล็ดลับในการดูแลตัวเองแล้วยุ้ยต้องบอกว่ายุ้ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆปัญหาที่ผู้หญิงทุกคนมียุ้ยมีทุกอย่างไม่ว่าจะกระฝ้าริ้วรอยจุดด่างดำรอยแดงรอยดำรอยแผลเป็นจากสิวเพราะฉะนั้นเป็นผิวแพ้ง่าย
พี่เล่นละครเยอะ
อ่า ยุ้ยทำงานตั้งแต่อายุสิบเก้า เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะโดนแดดโดนโดนแดดโดนไฟโดนลมโดนทุกอย่างแต่งหน้าทุกวัน
โอ้โห ขอราคาได้ไหม
ราคาค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าปกติวันนี้ก็พิเศษเช่นกันยุ้ยไม่เคยทำราคานี้มาก่อนเซรั่มหนึ่งขวดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ และครีมหนึ่งกระปุก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
อันนี้คือเกรดส่งออกเลยนะพี่
ยุ้ยต้องบอกก่อนว่าราคาค่อนข้าง อันนี้เดี๋ยววันนี้จะทำราคาพิเศษนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งที่ใช้ลงไปในนี้
เฮ้ย
เป็นสารสกัดที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมระดับโลก
โอ้
วันนี้ราคาพิเศษค่ะคู่นี้ที่แนะนำให้ใช้เป็นคู่เพราะจะได้ประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยม คู่นี้เนี่ยจาก สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ราคาพิเศษในไลฟ์ยุ้ยเนี่ยถ้าเห็นตะกร้าคือ เก้าร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้ขออนุญาตทีมงานเปลี่ยนราคาให้เลยค่ะ
ฮะ
ยุ้ยให้ในไลฟ์นี้พิเศษ แปดร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ
อุ้ยงงห้านาทีใหม่สิ
ตก
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่
สิบนาทีไปเลยค่ะ ตกชิ้นละสี่ร้อยกว่าบาท
ชอบ
ซึ่งยุ้ยต้องบอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มหรือไวท์ครีม ใครที่มีปัญหาเรื่องกระฝ้า
ค่ะ
ริ้วรอยเล็กๆ จุดด่างดำ หน้าแพ้สารมาใช้ชุดนี้ในการกู้ผิวได้เลย
ถ้าผักบุ้งขายครีมแล้วก็กุ้งนางขายซีรั่มเลยค่ะ
โอ้โห ผักบุ้งเหรอ เฮ้ย กุ้งนาง จะเอายังไง จะซื้อก็ซื้อเลย อย่ามางี่เง่านะ ซื้อก็ซื้อได้เลย ผักบุ้ง กุ้งนางก็อยากจะใช้อยู่นะ แต่ว่ากุ้งนางเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากเลย ใช้ได้ บอกว่าใช้ได้ก็ใช้ได้ดิ โหย ทำไมต้องเซาซีวะ
ผักบุ้งฟังผักกระเฉดนะ
ฮะ นี่ผักกระเฉดเหรอ มันเหม็นเขียวนะ
อย่าอย่าโอ๊ย
โอ้ ผักกระเฉดก็ผักกระเฉด ผักกระเฉดต้องช่วยเราซื้อนะ
อ่ะ อ่ะอันเมื่อกี้เมื่อกี้ติดบูลลี่ละเหม็นเขียวละวอาบน้ำดีกว่า
เพราะฉะนั้นนะคะอ่ะตัวนี้ที่บอกว่าเป็นสารสกัดที่เป็นนวัตกรรมระดับโลก ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสารสกัดที่ใช้ของดีจริงๆ แล้ววันนี้ตกเซรั่ม สี่ร้อย กว่าบาท ครีม สี่ร้อย กว่าบาท จากคนที่ใช้แบบเคาน์เตอร์แบรนด์มาหมด
แฟนคลับบอกว่าขอทำขอ airtime ให้พี่ยุ้ยหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวเอาจริง
อยากฟังเสียงจนหลับ
อย่าเพิ่งหลับนะคะ
พี่กุ๊กกิ๊บสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟขอโทษนะหนูนึกว่าพี่มาพรุ่งนี้ไม่ไม่ไม่ได้โพสต์มีพี่กิ๊ฟด้วย
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะ ขออนุญาตแนะนำสารสกัดนิดนึงที่อยากจะให้ทุกคนได้ใช้นะคะอย่างอย่างไวเซรั่มเนี่ย
ค่ะ
ไวเซรั่มมีดีเลนติโกดีเลนติโกซึ่งเขาจะมีความชาญฉลาดมากๆในเรื่องของการจับจับเม็ดสีผิวต่างๆ แล้วก็รักษาเม็ดสีผิวต่างๆ ให้แบบให้ทำงานได้อย่างเป็นปกติ แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องกระฝ้าอะไรต่างๆในอนาคตเนาะอย่างตัวครีมเนี่ยมีที่เป็นสารสกัดที่ได้รับรางวัลนะคะ ก็จะเป็นโซราสเตมิสซึ่งตัวนี้เป็นสารสกัดที่มาจากฝรั่งเศสนะคะ ที่เขาจะได้รับรางวัลเหรียญทองในเรื่องของการปกป้องผิวของเราได้ลึกถึงระดับ ดี เอ็น เอ ที่ช่วยไม่ให้ผิวของเราเนี่ยถูกทำร้ายจากแสง ยู วี หรือแสงแดดต่างๆ นั่นคือสาเหตุของการเกิดกระฝ้าริ้วรอยเม็ดสีผิวที่ทำงานผิดปกติทั้งหมด เพราะฉะนั้นอาจจะมีเวลาไม่เยอะนะคะ แต่อยากจะบอกว่าอยากจะแนะนำเลยว่าใครที่มีปัญหาผิวอย่างเช่นที่วิบอก รวมถึงผิวที่แพ้ง่าย บอบบาง และทุกสภาพผิว ใช้ครีมตัวนี้ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สอง อาทิตย์จะเริ่มรู้สึกเลยว่าผิวหน้าของเราเนี่ยดีขึ้น ชุ่มชื่นขึ้น แต่งหน้าติดมากขึ้น
ใช
และปัญหาที่เคยมีก็คือแบบจะดีขึ้นเรื่อยๆ
่
ในครีมที่ต้องบอกว่าคุณภาพราคาหลักร้อย แต่คุณภาพไม่แพ้หลักหลายพันหรือหลักหมื่นเลยนะคะ จากใจของคนที่อยากจากยุ้ยเนี่ยคนที่ใช้เคาน์เตอร์แบรนด์มาหมดแล้ว ใครที่บอกว่าอะไรดียุ้ยใช้หมด แพงสุดๆเลยในชีวิตก็คือแบบชุดละหกเจ็ดหมื่นก็ซื้อมาใช้นะ
กว่าพวกเราจะบิวตัวเองให้ไม่ง่วงได้เนี่ย มันยากมากนะพี่
พอพี่มาพูดถึงจะหลับเลยเหรอ
ง่วงอีกแล้ว
ไม่เอาสิ
มันเพลินน่ะหนูฟังเพลิน
เหมือนฟังอะไรที่แบบ
เดี๋ยวเรียกสาลี่มานะ
โมสอ่ะ
อ่าอันนี้แหละค่ะ
เขาบอกว่าเพลิงพระนางพี่เล่นเป็นอะไรคะ
โอ้โห อันนั้นก็คนละ feel กับสาลี่เลย
อ่ะลองดูสิคะ
อะไรอ่ะเดี๋ยวนะเพลิงพระนางคืออะไรนะ
เจ้านางไง
เจ้านาง
เศรษฐละ
เสกธระ
เสกละเทวี
เศรษฐละ
เทวี
เมื่อวันก่อนข้าเห็นเจ้าพาเจ้าทิพย์มา ทำไมเจ้าไม่เรียกข้ามาด้วย ข้าอยากเจอเจ้าทิพย์และข้าก็คิดถึงเจ้าทิพย์มาก <laughs> คนละ feel ไหม
เจ้าของ คนละ feel เลย
แล้วคือแบบยุ้ยก็จะได้เจอแต่ละครที่แบบพีเรียดพีเรียดแล้วก็
เข้าใจ
พูดถึงกล้องทางภาษา
เพราะพี่หน้าไทยๆอะไร
แต่ว่าหนูถ้าตอนนี้ Boost Energy ได้บทอะไรที่มันเคยแรงที่สุดตั้งแต่เล่นมาค่ะ
ทางที่โทรศัพท์
นางทาสแหละ
ลองค่ะ
ก็อียาอีเย็นนี่ไง อีสาลี่นี่ไง ใครเคยดูบ้างขอสักคนละหนึ่งคอมเมนต์สิ
เคย เคยค่ะ
ตาย <laughs> น้องน้องบอกไม่ต้องกลัวนะ ก็เก็บ ไม่ต้องกลัวนะคะ ปานเดือน ปานเดือนก็กับพี่อ้ำเนาะ
ใช
กับพี่อ้ำจะเจอกันหลายเรื่องมากๆ
่
แล้วก็เขาเรียกว่าจะสลับกันดีสลับกันร้ายอะสลับกันเอาคืนต้องบอกแบบนี้ดีกว่า
ค่ะ อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะคะ กลับมาที่กลับมาที่สกินแคร์ของยุ้ยต่ออันนี้ยุ้ยฝากด้วยอยากให้ทุกคนได้ใช้ใช้เซรั่มเป็นตัวแรกนะคะ เซรั่มเนี่ยจะมาในรูปแบบของเซรั่มเซรั่มเนาะเพราะฉะนั้นจะซึมเข้าสู่ผิวได้ค่อนข้างดี แล้วก็ได้ลึกถึงระดับเซลล์เลยเช่นกันนะคะ อย่างที่ยุ้ยบอกว่าสารสกัดของเราปลอดภัยนะคะ คนท้องใช้ได้ค่ะ คนให้นมลูกก็ใช้ได้ ยุ้ยเนี่ยใช้ตั้งแต่แบบตั้งแต่ยุ้ยผลิตมาก็คือสี่ปีแล้ว ยุ้ยทำอิกซี่
สี่ปี
ยุ้ยทำอิกซี่ ยุ้ยท้องเนี่ย ยุ้ยไม่กล้าใช้อะไรเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดหน้าแพ้สารขึ้นมาหรือว่าเกิดอาการแพ้ขึ้นมา
แล้วดูดิ ดูดิ ดูดูดิ
เรามีลูกเนี่ย บางทีถ้าไปเจอสารสเตียรอยด์ต่างๆเนี่ย มันจะมีผลต่อลูกด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้ปลอดภัยแน่นอน อันนี้ยุ้ยอยากให้เชื่อมั่นเลย แล้วราคาเนี่ยวันนี้คุ้มมากๆ ไม่เคยทำราคานี้ที่ไหนมาก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้พิเศษเลยนะคะสำหรับใครที่รออยู่โปรนี้ทั้ง
ข้างหลัง
ไวเซรั่มและ ไวครีมเนี่ยตกชิ้นละสี่ร้อยกว่าบาทเท่านั้น คู่นี้แปดร้อยเก้าสิบ ต้องเรียกว่าเป็นเซ็ตคู่กู้ผิวเลยก็ว่าได้ ใครที่แพ้สารมาโดยที่มั่นใจแล้วว่าไม่ได้แพ้ของยุ้ยไปแพ้มาจากที่อื่นนะคะ สามารถใช้เซตนี้ในการกู้ในการรักษาบำรุง แล้วก็ดูแลผิวฟื้นฟูผิวให้กลับมาแข็งแรงจากข้างในได้เลยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ตะกร้ามีตะกร้าเดียวเลย ทั้งไวเซรั่มและไวครีมนะคะ อยู่คู่กันแปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อันไหนใช้ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูใช้คืนนี้ค่ะ
อันดับแรกเอามาให้น้องด้วยนะคะอันดับแรก
เพราะว่าหนูโซมมาก
ล้างหน้าเสร็จเช็ดหน้าแห้งใช้ไวเซรั่มก่อนใช้ทั้งกลางคืนและก่อนนอนเลยได้เลยค่ะ
วายเซรั่มขอดูเนื้อหน่อยนะคะ
ใช้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอนเป็น day cream night cream นะคะ ไม่ต้องแยกใช้เลย
ไม่มีครีมค่ะพี่ยุ้ยอ๋อเพิ่งเปิด
<laughs> กดกดเป็นฝาปั๊มหนึ่งกระปุกสามสิบกรัมนะคะหนึ่งกระปุกสามสิบกรัมใช้นี่มาแล้วเจนนี่เอานี้เลยหนึ่งกระปุกสามสิบกรัมเพราะฉะนั้นหนึ่งกระปุกใช้ไปเลยประมาณสองเดือน
อ๋อตัวนู้นดีกว่า หนูขอเขาดาวสิบเจ็ดล้านกับพี่ยุ้ยค่ะ
ครีมตัวนี้ก็สามสิบกรัม เย้จัดไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งกระปุกตัวนี้ก็สองเดือนเต็มเช่นกันนะคะใช้ไปเลยห้าจุดใต้ตาที่มีริ้วรอยเล็กๆสามารถใช้ได้เลยนะคะตัวนี้เขาจะมีสารสกัดที่คล้ายๆโบท็อกไลท์
โอ้ อุ้ยชุ่มชื่นมาก
แล้วก็จะซึมเข้าสู่ผิวไปเลย
อุ้ยทำไมมันเงาอ่ะพี่
เขาจะซึมเข้าสู่ผิวไปเลยเงา
ดูดิ
แล้วก็ทำให้หน้าของเราอ่ะตัวนี้มีเขาเรียกว่าสเต็มเซลล์กุหลาบ
อุ้ยทำไมเงาวะ
เขาจะทำให้ผิวของเราเนี่ย ชุ่มชื่นขึ้น แล้วก็เหมือนกับผิวเด็กอะผิวฟื้นฟูให้ผิวของเรานุ่มแล้วก็ชุ่มชื่น
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นถ้าใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งตอนเช้าและก่อนนอนเนี่ย
ค่ะ
ลองสังเกต สักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์จะเริ่มรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยนุ่มขึ้นชุ่มชื่นขึ้น
ค่ะ
การแต่งหน้าก็จะติดมากขึ้น
ค่ะแม่ไม่หันไปค่ะ
การแต่งหน้าก็จะติดมากขึ้น จริงๆเซตนี้ใช้ได้ตั้งแต่อายุแบบสิบกว่าปีขึ้นไปสามารถใช้ได้โดยเฉพาะใครที่เป็นสิวอักเสบต่างๆ หรือเกิดการอักเสบต่างๆ บนใบหน้า สามารถใช้ได้เลยใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ แล้วก็อย่างที่พูดว่าปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลยว่าใช้แล้วจะ เอ่อมีอาการแพ้หรือเปล่า ยุ้ยขายตัวนี้มาสี่ปีแล้วนะคะ มีแต่ลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำแล้วก็กลับมาบอกว่าเซตแรกก็เริ่มเห็นผลแล้ว และที่อย่างที่น้องบอกว่าพอพอทาปุ๊บเนี่ยเขาจะซึมแล้วก็มีความชุ่มชื่น เพราะในนี้มีสเต็มเซลล์กุหลาบที่บอกว่าเขาจะช่วยฟื้นฟูผิวของเราเซลล์ผิวของเราให้เขาเรียกว่ากลับมาดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้น
ช่วยบุ๊กด้วย
สารสกัดจริงๆมีอยู่ในตะกร้านะคะ ที่ยุ้ยพูดไปไม่หมดสามารถเข้าไปดูแล้วก็ไปดูรายละเอียดต่างๆ รวมถึงรางวัลนะขอโชว์นิดนึงแล้วกันนะคะ รางวัลตัวนี้อ่ะข้างกล่อง รางวัลที่เราได้รับเป็นรางวัลจากสารสกัดที่เราได้รับรางวัลเหรียญทอง เหรียญทองที่เราได้รับ ระดับโลกนะคะ เพราะฉะนั้น
อุ้ยสิบ
หนึ่งสิบเจ็ด
ฝาก
เจ็ดล้าน
ล้าน
ขอบคุณนะคะ วันนี้อยากให้ได้โปรนี้ เพราะว่าโปรนี้เป็นโปรพิเศษจริงๆนะคะ ที่มีเฉพาะไลฟ์นี้ หลายๆท่านบอกว่าโหไลฟ์วิวยังไม่ได้ราคาแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ตรงนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ
อืม
ทั้งไวเซรั่มและไวครีม ทุกคนใช้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน อันดับแรกล้างหน้าเสร็จเช็ดหน้าแห้งใช้ไวเซรั่มก่อน ไวเซรั่มเสร็จทาจนซึมเข้าสู่ผิวหน้านะคะ เสร็จปุ๊บก็ตามด้วยไวครีมตัวนี้ริ้วรอยเล็กๆใต้ตาสามารถใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้ทั้งใบหน้าและลำคอใช้ได้หมดเลย
ค่ะ
ไม่ต้องใช้เยอะค่ะ
อ่า
อืม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อุ๊ย สิบเจ็ดล้านแล้วว่าอ่าหนูขอเช็คให้นะคะ
เย้
ขายดีมากทั้งสองตัวเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอดูตัวหนึ่งเดี๋ยวเล่น TikTok กับหนูหน่อยนะคะ
ได้สิ
เล่น TikTok เลยจ้ะ
โอ้โห
เล่น TikTok เลยใช่ไหม
เล่น TikTok
ขายได้ทั้งหมดก็คือ
ยังไงคะเอาหวีผมให้แม่
ทั้งหมดนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ฟังเพลินเลย ฟังเพลินอย่าลืมฝากกดตะกร้าด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูต่อตอนนี้น้องๆมารอกันแล้ว
พี่ยุ้ยค่ะ
ค่ะ
ได้ก็คือหนึ่งล้านเก้าแสนบาทค่ะ
เย้ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขายดีอ่ะปังมาก
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวหาเพลงแป๊บหนึ่งค่ะ
ขอบคุณเจนนี่ด้วย
เดี๋ยวหาเพลงก่อนนะคะ
หาเพลงก่อนด้วย
เมื่อเช้าเล่นกับพี่แพนไปแล้วด้วย
อืมเมื่อเช้าแพนเค้กมาสวยเชียว
พี่หนูใส่ชุดนอนอยู่
สวยงามสง <laughs> สวยงามสง่าดุจนางพญามากเห็นแล้ว
พี่เขาสวยมาก
สวยมาก
นางพญาสุด อย่าหาก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันเนาะ
ได้เลยค่ะ
อย่าหาเพลงก่อน
ไม่ถ่าย
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ใครที่อุดหนุนมาขอให้ได้คืนกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ โอ้โห
อ่าเรามายืนถ่ายกัน
ยูจินมา
ถ่าย TikTok กัน
ยูจินมาเล่น TikTok กับป้ายุ้ยหน่อยได้ไหม
ก็ให้หน่อย
มามาเร็ว
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ยุ้ยมาอีกบอกพี่ยุ้ย
โอ้โห เดี๋ยวพี่มาอีกใช่ไหม ไหน แล้วเดี๋ยวตรงนี้ใครอยู่ใช่ไหมคะ
นี่ตรงนู้นได้ไหมคะ
ตรงนี้ค่ะพี่
อ่า
อ่า
ยูจิน ยูจินไปเล่นกับป้ายุ้ยไหมคะ
ก็คือจะเป็นเพลงแบบว่ารูปร่าง
ได้ไหม
เป็นไงลูก
แบบอ่าเหมือนพี่แพนอะไรเงี้ยคอนเทนต์เดียวกันแต่คนละคนกัน
อ่า น้องบอกว่า
ไปไปทางพี่ยุ้ยอย่างงี้ไหม ไม่พี่ยุ้ยยืนข้างหน้าเลยพี่ยุ้ยเล่นด้วยหนูยืนมอง
อ่าได้เลยค่ะ
พี่ตรงกลางได้เลย
ได้เลยค่ะ
ไป
ยังไม่ได้ฟังเพลงเลยด้วยนะ
ยูจินยิ้มหวานลูกยูจิน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยกันนิดนึงนะอ่ะคุณแก้มกับกล้องเลยถ่ายกับกล้องเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันนิดนึงได้ไหมคะกับพี่ยุ้ย
ขอบคุณนะคะ ขอถ่ายรูปหน่อย
พี่การถอดเสื้อยืดลูกค้าวันนั้น
ในนี้เลยค่ะถ่ายในนี้เลย ชุดนอนเลยอ่ะโอเค
ชุดนอนจริงๆ
จะนอนจริงๆโอเค
อุ้มหลานก่อน
อุ้ยใส่ชุดนอนเลยอ่ะ
ค่ะยูจินลูก
มึงอุ้มหลานอุ้มหลาน
ยูจินนี่อุ้มหลานนะ
อุ้มหลานจะได้หลานไปปิดตัวไงหลานจะได้ปิดบังมึง
เอาหลังจะได้เห็นด้วย
โอเคโอเคอ่ะยูจินขาหันมามองป้านะเอาไปพี่ยุ้ยป้ายุ้ยเขาจะให้ป้ายุ้ยเปล่า
โอ้
โอเค
เหรอคะ
โอเค
อ๋อเดี๋ยวจะไปลาบูบูแล้ว
น่ารัก โอเคหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ยิ้มหวานเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
เมื่อเดี๋ยวรีบกลับมานะ
มาใหม่นะคะพี่ยุ้ย
ได้เพื่อน
โอเค